ไม่ได้ก็มึงไม่ได้ค่ะไลฟ์นะไล์ทำไมบอกว่ามันไม่เซ์ไรเอวไม่ทันละพี่ฟังไลฟ์ในรถอีกแล้วในไอจีในขนา้างหน้าอ่งไม่เรอเห็นชุดใช่ให้เห็นแค่ <laughs> เอา้าโอเคสินเชาสวัสดีค่ะคุณหมอ Hi my younger sister Hi everyone Hi m i n the fan How are you today วันนี้ไปเจอกันได้นะคะที่ Big C Extra พลามพลามพลามสี่ Extra พลามส <laughs> ีเจอกันได้นะจ๊ะวันนี้เราไปงานที่เป็นงานเปิดตัว ยูเลเวอร์โฮม a ค e h o ฟ e c โฮมคฟนะจ๊ะซึ่งหลายๆคนก็น่าจะได้เห็นแล้วนะคะกับซันซิลเอ็กซ์อิงฟ้านั่นเองนะจ๊ะก็สามารถที่จะไปเอฟกันได้สินค้ามากมายเลยนะคะในวันนี้ซึ่งพี่ฟ้าก็จะไปเจอทุกคนด้วยนะคะ <S <S ไม่ไม่ใช่พี่ฟ้าสิสิบปโสิบปโไปด้านนั้นมนเนี่ยันนี้ลูกออกงานไปสิบปโนะ ชูวกาชูวการูนเดี๋ยวดยต้องทำยางี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันทูกข่ออะไรนะชูวกาชูวการูนหัวใจของไม่ชูวกาชูวก้ารูนเธอเจอเองไม่มีแฟนหัวใจของเธอเราขอนะงงงงอินเตอร์แฟนงงหน้ายังบวมอยู่วันนี้ขอสองอย่างขอสองอย่างจริงๆถ้าเจอพี่ฟ้าอย่าแซว หนึ่งหน้ามันยังไม่หายยุบบวมมันยังบวมอยู่นะคะ,ละหลายๆคนงงว่าแบบเอ้ยพี่ฟ้าไปทำอะไรมาเนื่องจากว่าเวลาทําสวยของพี่ฟ้ามันดีเน้อไม่เจริง,รงๆเราก็เลยเหมือนแบบดูแลเรื่องสกินแบบเรื่องหน้าเพราะว่าเอ่อด้วยความที่พี่ฟ้าแต่งหน้าทุกวันจริงๆแต่งหน้าทุกวันมากๆแล้วก็บางทีแบบล้างเครื่องสำอางเอ่อทาเวลาที่เราแบบล้างหน้า สมมติเลิกงานหกโมงเนี้ยล้างหน้าแล้วก็แต่งหน้าต่ออย่างเงี้ยติดติด,ตดหลายวันมันก็เลยทําให้เหมือนแบบเมคอัพมันค้างแล้วล้างไม่กินก็ทําให้เหมือนแบบเป็นผลอยู่ช่วงหนึ่งจะมีตอนที่ไปถ่ายซีรีส์แล้วมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่มันจะเห็นช่วงครึ่งหน้าชัดมากแล้วผดขึ้นเต็มหน้าเลยเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นในฉากนั้นก็เลยรู้สึกไม่ได้แหละก็เลยต้องไปขอทําแบบสกินหน่อยแล้วพอมีเวลานิดเดียวก็เลยคุณหมอเลยจัดเต็ม มากๆจัดเต็มเลยทั้งแบบทำให้หน้ามันใสขึ้นผดสิวต่างๆอะไรเงี้ยก็เลยเบาลงไปเยอะมากๆนะคะแต่ว่ามันก็ยังคงบว,วมอยู่พี่ฟ้าแบบทำหลายรายการมากๆเลยฉีดอะไรช่วยเพราะว่าถ้าเป็นการบำรุงผิวอย่างเดียวตอนนี้คือช่วยพี่ฟ้าไม่ทันเพราะว่าต้องใช้หน้าทุกวันจริงๆอะไรเงี้ยช่วยไม่ทันเราก็เลยต้องใช้แบบเทคนิคการดูแลแบบสกิน หมอช่วยเข้ามาอีกทีหนึง่งแต่ตอนนี้ผิวหน้าดีขึ้นมากขึ้นมากจริงๆก็เลยรู้สึกโอเคแต่หน้าพี่ไฟยังบวมอยู่ทุกคนก็ยังไม่ต้องตกใจนะคะถ้าได้เจอพี่ไฟในวันนี้นจะบวมตรงแก้มนี่แหละว่าแก้มมันเยอะแล้วมันจะบวมหนักกว่าเดิมแล้วก็อย่างที่สองถ้าเจอกันยาแซลสงผมหนูนะ ครั้งแรกกับการทำผมอย่างนี้ติดโบไม่ยังไงแซวหนูนะห้ามแซวหนูนะเจอหนูห้ามแซวหนูนะใกล้ถึงแล้วคะ่ะใกล้ถึงแล้วตอนแรกก็ไม่มั่นใจเพราะแบบ ติดโบรดีไหมได้ความที่หมแบบว่าพอเราโตใช่ไหมเราจะทําผมอะไรเงี้ยแล้วเราจะเขินนิดนึงคนเข้าใจไหมว่าหนูอายุสองจุดแปดขวบหนูจะทําผมเงี้ยหนูเขินไงพระรามสี่ค่ะบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าพระรามสี่มาเจอกันได้นะคะตรงบิ๊กซีนะพระเอ้ยพระสรุปพระรามอะไรดีๆ สอสแต่แล้วพี่ซันบอกว่าอย่าเพิ่งร้ายให้เก็บไว้เซอร์ไพรส์แฟนคลับที่หน้างานแต่ว่าหนูอยากอวดไงมีแฟนคลับที่ไม่ได้ไปงานนะน้ะรู้น่ะอยากอวดไง มีฟิวผมผ้ายเฉยเนยอยางหนาวเปิดแอร์หนาวๆแต่ว่าผมผ้าเป็นเหมือนชันเปิดแอร์ประมาณตัวเล็กเหรอสิบเก้ายี่สิบแล้วก็ขดอยู่ในผ้าห่มสีฟ้าแบบที่หนูบอกที่ใช่หลังเลยนะเหมือนมีอ่าใครดูโชว์มีเลิฟแล้วบ้างคะ ep สองใครยังไม่ได้สมัครเมมเบอร์แกลนทีวีรีบไปสมัครเป็นสมาชิกเพื่อที่ว่าเราจะได้ดูใน ep สองแล้วก็ทุกๆ ep หลังจากนี้นะคะใครดูแล้วบ้างไหนบอกสิ สนุกไหมชอบฉากไหนแล้วก็อยากให้เราปรับอยากให้เราอะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะปดปวดแก้มมันตึงมากตึมากจริงึแต่สมัยเด็กๆนั่งรถมีสสดูาก็แล้วค่ะดูแล้ว่ะน่ารักมากเดี๋ยวมันจะค่อยๆขยายความไปเรื่อยๆว,ว่ามีนา เบื้องหลังของมีนาเ<ม>บื้องหลังของเชอรี่และแต่ละคนจะมีปัญหาแตกต่างกันออกไปปัญหาในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็จะค่อยๆแบบขยายให้มันกว้างมากขึ้นในตัวมีนาแล้วก็น้องชายขรอกลัวอะไรเงี้ยมันส่วนตัวมีนาเนี่ยมันจะสะท้อนให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ําของความแบบจนกระจุกทุกกระจายของคนต่างจังหวัดอะไรเงี้ยบางทีมันก็ต้องเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มันจะต้องแบบ ทำชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นเพื่อที่จะให้แม่และน้องน้องได้เรียนต่อให้น้องแบบสบายให้แม่สบายก็ต้องผ่านตัวเองมาอยู่กรุงเทพเพื่อที่คิดว่าเพราะว่าคนต่างจังหวัดส่วนมากก็จะคิดว่าการมาอยู่กรุงเทพคือการที่เรามาหางานทําได้เยอะที่สุดจะมีเงินมีเงินส่งมาให้ที่บ้านอะไรเงี้ยมันจะสะท้อนให้เห็นแบบนั้นก็ลองดูต่อไปเรื่อยๆ,ๆนะคะ ส่วนใครที่สมัครเม e m b e r แกลนทีว uh, ีไม่เป็นนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดูในช่องแกรนทีวีเขามีลงคลิปที่บอกหรือว่ามีวิธีการบอกในการสมัครหรือว่าสมัครย่างไงนะจะ๊ะ Hi my r f a n I just talk about uh, member กลนทีวี because if you don't สมัครภาษาอังกฤษเลย สมาัคร <laughs> if you don't smart <laughs> subscribe member Grand TV you can uh you can watching show me love series Mina c h a r l e n you know <laughs> เพิ่มเวลาแต่ละตอนได้ไหมเดี๋ยวพี่ฟ้าจะนำไปนำเสนอกับทางผู้ใหญ่ทีทีหนึ่งตแต่แอบเสียดายคนที่คนที่สมัครไม่เป็นทำยังไงดีจริงๆมีวิธีบอกเยอะมากๆเลยนะในท้องในในทาง กนทีวีก็จะมีบอกรายละเอียดอยู่นะคะลองเข้าไปดูได้นะว่าแบบขั้นตอนมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยไม่แน่อีพีสามสี่ห้าหกหลังจากอีพสองไปอาจจะ อาจจะยาวกว่าน,นี้ก็ได้นะคะเนื่องด้วยว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าด้วยเวลาที่มันกระชั้นชิดมากๆในการถ่ายในการทําอะไรก็แล้วแต่ในโชว์มีเลิฟมันค่อนข้างแบบกระชั้นชิดก็เลยอาจจะตัดออกมาแล้วมันดูอาจจะ,ะเวลาน้อยไปน,นิดแต่ว่าเดี๋ยวสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหลังจากนี้อาจจะเพิ่มมาึ้นม,มาึ้นมีเวลาในการที่จะตัดแล้วกเ็เขาเรียกอะไรอะเรียบเรียงมากขึ้น ที่ทุกคนบอกว่าแต่ละพีมันจบเร็วแสดงว่ามันสนุกใช่ไหมล่ะอาบ้านคู่อิงหลอดมีกลุ่มให้เข้าสำหรับใครที่อยากจะสมัครเดี๋ยวเขาจะช่วยสมัครให้นะคะลองทักไปถามบ้านคู่อิงหลอดดูได้นะเปื่อเข้าไปในกลุ่ม today is my birthday นะพี่ฟ้ can you with me happy birthday happy birthday to you guys have you h a v e a night day for you enjoy and happy สวัสดีพี่ออฟนะคะสวยขอบคุณครับ Hi พิชี่กลับไปยังพี่เตอร์บีมันเป็นโับีอะไรนะบีบีบีอะไรนะ Thank you so much นะ my sister B E A M ผมยาวไวจังก็นี่ไงบอกแล้วว่าให้ใช้สันซิลสู่สีเขียวจริงๆผมี่ฟ้ายาวไวมากเนี่ยถ้าไม่ได้ทำเป็นเป็ดนะเป็นเป็ดนะถ้าไม่ทำเป็นเป็ดนะทำเป็นตรงๆนะมันจะยาวมาก จากตอนแรกอนะ่ะสั้นเท่านี้ตอนนี้นี่ยาวเท่านี้แค่ประมาณสองสาเดือนเองยาวไวมากสันซิลสุดสีเขียวไปใช่จริงๆพงจริงนะเมะื่อวานใครดูไลฟ์พี่ฟ้ากับหนูดีบ้างชอบไหมดีใจที่ทุกคนได้รู้จักน้องมากขึ้นได้เห็นมุมมอง ของดูดีมากขึ้นเต็มติ๊กตอกเลย mm hmm. ก็ขอบคุณทุกคนโดยที่ช่วยกันไปตัดลงให้คนที่ไม่ได้อยู่ใน live, ไลฟ์ได้ดูด้วยอะไรเงี้ย mm hmm. มีนาตัวเล็กใช่ไหมในเรื่องอต้องพูดอย่างนี้ด้วยคาแรคเตอร์ของมีนามันจะไม่ได้มันแทบจะไม่ได้ใส,ส่ส้นสูงเลยแต่ว่าทุกคนที่เราเข้าฉาก mm hmm. เข้าซีนด้วยอะไรเงี้ยถ้าไม่ได้เป็นผู้ชายคือผู้ชายก็สมมนมากก็ตัวสูงอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่น้อง เข้ากลุ่มเพื่อนหรือเข้ากลุ่มใครก็แล้วแต่มีนามมันจะไม่ได้ใส่ส้นสูงเลยแต่ทุกคนก็คือจะได้ใส่อย่างน้อยก็มีส้นนิดนึงเนี่ยมันก็เลยทําให้เหมือนแบบจากที่เราตัวเล็กกว่น,อน,อนอ้องแล้วก็มีนายก็ตัวเล็กลงไปอีกเห็นละเห็นฉากหนึ่งที่พ,พ,พี่พี่อะไรนะบอม,บอมพ,อพี่ปอมพี่ปอมแล้วก็เชาร์ลอตแล้วก็พี่ฟ้าเดินพี่ฟ้าเดินออกมาพี่ฟ้าดูตัวเล็กมอ อับสบจะมีเรื่องสบ,บัี่ตัวเล็กมากนา่ามีนาให้หน่วยเป็นก้อนมีคนบอกน่ารักมากมีนามีหน่วยเป็นก้อนนะคะมีก้อนตรงนี้ก้อนกลมๆตัวเล็กมากตัวเล็กจริงๆดูตัวเองในดูย้อนหลังก็้ะเออตัวเล็กจริงว่ะ มันมีหลายฉากมากๆเลยที่ยังไม่ได้เอาออกมาไม่รู้ว่ามันจะถูกตัดหรือว่ามันจะถูกดึงกลับมาเป็นแฟลแบ็กแต่อยากให้ทุกคนได้ดูว่ามันมีฉากมันน่ารักมากๆกับต้องชายกับตุนยอยะไรเงี้ยทุกคนอย่าลืมไปสมัครกันเยอะๆนะคะกับ y o u t u p r พ m เยมสมัครเป็นเมมเบอเนาะอยากให้ทุกคนสมัครเพราะว่า มันก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่อยากจะให้ทุกคนได้ดูผลงานของพี่ฟ้าแล้วก็น้องๆทุกคนที่เราตั้งใจกันมากๆจริงๆในเรื่องก็คือความเป็นมีนามในตัวเล็กแต่ว่าใจมันใจมันใหญ่มาก ตัวเล็กแต่ใจใหญ่มากฟันเราไม่บิดแล้วนะฟันไม่บิดแล้วเพราะฉะนั้นจะไม่ได้รอเรานะให้คุณหมอให้คุณหมอเจียฟันมาคุณหมอแอบขำนะบอกว่า ที่ฟันบิ่นคือไม่ได้นอนกลนไม่ได้นอนกัดฟันแต่อย่างใดแต่ว่าหนูหมันเคี้ยวไอ้เกี้ยวแล้วหนูกัดฟันแรงไปหน่อยมันก็ดังเบ๊ะหลุดออกมาฟันบิ่นเลยหมอคํายายไอ้ชอกระเป๋า Um, yesterday right, I went to sleep, yesterday I went to doctor doctor's teeth, and doctor asked me why my teeth, um, um, been, how <laughs> my teeth is broken, it's broken. Is broken, alright? It's broken because when uh, doctor asked me, you sleep and alright, and me say no because me play my dog is out you know, <laughs> play my dog. And มันเคี้ยวมันเคี้ยวมันเคี้ยวเกี่ยวมันเคี้ยวภาษากรีฑอะไรอ่ะ My teeth is broken <c oughs> because me play เกี่ยว Doctor love me ha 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 you so funny you understand You understand me Understand please Please understand ท่า l สละ my queen. You're welcome. พี่สอนวันนี้เกีียวมาปะเกีียวมาปะไม่มาหรอกเพิ่งไปฉีดวัคซีนมาใช่เกีียวเพิ่งฉีดวัคซีนมา ถึงแล้วนะทุกคนบิ๊กซีเอ็กซ์ทราพลามซีเจอกันนะชิกา้าชิก้ารุนถ้าวันนี้เธอว่างเวลานี้ขับรถมาหาเราสิชิกา้าชิก้ารุนบายบาย Have a good day guy s love you see you next life